บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้าพนันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวันเรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญ,ญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์สสดีีรกบคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสารรค์และผลิตร,รายการโดยพนันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มาาประจําวันนี้พบกันประจําวันที่12เดือนมีนาคมในหัวข้อเรื่องความกล้าหาญในพระคต์และพระเจนะของพระเจ้าที่จะนํามาใกล้ครวนและสามัคกคีทําร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเอสเตอร์บทที่4ข้อที่10ถึงข้อ17นะครับพระธรรมเอสเตอร์บทที่4ข้อที่10ถึงข้อ17ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า แล้วพระนางเอสเตอร์ก็บอกหาทากให้ส่งข่าวไปให้โมราเดไคว่าข้าราชการของพระราชาทั้งสิน้นและประชาชนในบรรดามนฑนของพระราชาทราบอยู่ว่าถ้าชายหรือหญิงคนใดเข้าเฝ้าพระราชาภายในพระลานชั้นไหนโดยม่ได้ส่งเรียกก็มีกฎหมายอยู่ข้อเดียวเหมือนกันหมดให้ลงโทษถึงตายเว้นเสียแต่ ผู้ซึ่งพระราชายื่นพระคาถาสุวรรณออกรับคนนั้นจึงจะมีชีวิตอยู่ได้ส่วนฉันพระราชาก็ไม่ได้ตรัสเรียกให้เข้าเฝ้ามาสามสิบวันแล้วเขาทั้งหลายก็มาบอกโมระเดคไคถึงสิ่งที่พระนางเอสเธอร์ตรัสนั้นโมระเดคไคจึงบอกเขาให้กลับไปทูลต่อพระนางเอสเธอร์ว่าอย่าคิดว่าเธออยู่ในราชสำนัก จะรอดพ้นได้ดีกว่าพวกยิวอื่นๆเพราะถ้าเธอเงียบอยู่ในเวลานี้ความช่วยเหลือและการช่วยกู้จะมาถึงพวกยิวจากที่อื่นแต่เธอและครัวเรือนบีดาของเธอจะพินาศที่จริงเธอมารับตําแหน่งราชินีก็เพื่อยามวิกฤตเช่นนี้ก็เป็นได้นะใครจะรู้แล้วเอสเธอร์ตรัสบอกเขาให้ไปบอกโมรเดย์ไขว่าไปเถิดให้รวบรวมพวกยิวทั้งสิน้น ที่หาพบในสุสาและถืออดอาหารเพื่อฉันอย่ารับประทานอย่าดื่มสามวันกลางคืนหรือกลางวันฉันและสาวใช้ของฉันจะอดอาหารอย่างท่านด้วยแล้วฉันจะเข้าเฝ้าพระราชาแม้ว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายถ้าฉันพินาศฉันก็พินาศโมระเดคข่ก็ไปกระทำทุกอย่างตามที่พระนางเอสเตอร์รับสั่งแก่ท่าน คุณู้ฟังครับพระธรรมเอสราและพระธรรมเนห์มีเป็นบันทึกเรื่องราวของชาวยิวกลุ่มเล็กๆที่เหลือรอดซึ่งได้กลับไปยังแคว้นยูเดียภายหลังจากการตกเป็นเฉลยของพวกบาบิโลนส่วนพระธรรมเฮสเตอร์เป็นเรื่องราวที่บันทึกเหตุการณ์ของชาวยิวที่เลือกอยู่ต่อในบาบิโลนเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในสุสาซึ่งเป็นประเทศอิหรานในปัจจุบันในรัชสมัยของกษัตริย์เปอร์เซียคืออธา,าเซอร์ซิส ที่น่าสนใจก็คือเอสเธอร์เป็นพระธรรมเล่มเดียวในพระคัมภีร์ที่ไม่ได้กล่าวถึงพระเจ้าแต่กระนั้นได้มีการกล่าวถึงการทรงจัดเตรียมดูแลและการคุ้มครองของพระเจ้าไว้อย่างมากมายนะครับเมื่อพระองค์ทรงใช้หญิงสาวชาวยูคนหนึ่งให้ช่วยชีวิตเพื่อนร,ร่วมชาติของเธอจากการถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยอำนาจทางกฎหมายเรื่องราวนี้อธิบายถึงที่มาของเทศรรกาลปูริมซึ่งชาวยู ล่มลึกถึงการโรดพ้นจากการทำลายล้างฮามานได้จับฉลากเพื่อกำหนดวันที่จะทำลายล้างชาวยิวเทศกาลนี้เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งคุณฟังครับในช่วงต้นศตวรรษที่20แมรี่แม็ดาว์อาศัยอยู่ในโลกที่ห่างไกล จากอคอกม้าอันแสนโหดร้ายของชิคาโกถึงแม้ว่าบ้านของเธอจะอยู่ห่างออกไปแค่ราว32กิโลเมตรก็ตามแต่เธอก็รู้น้อยมากเกี่ยวกับสภาพรแรงงานอันน่าสยดสยองที่ทำให้คนงานที่นั่นต้องนัดหยุดงานนะครับเมื่อเธอทราบถึงความยากลำบากที่พวกเขาและครอบครัวต้องเผชิญแม็กดาวก็ย้ายมาอาศัยอยู่กับพวกเขาและเรียกร้อง ให้มีการปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ให้ดียิ่งขึ้นเธอให้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการรวมถึงสอนเด็กๆในโรงเรียนที่ตั้งอยู่หลังร้านเล็กๆกรู้ฟังครับการยืนหยัดเพื่อให้ผู้อื่นมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแม้จะไม่ได้สร้างผลกระทบโดยตรงก็เป็นสิ่งที่พระนางเอสเตอร์ทำเช่นเดียวกันนะครับเอสเตอร์เป็นราชินีแห่งเปอร์เซีย และมีสิทธิพิเศษแตกต่างจากชนอิสราเอลซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติที่ถูกเนรเทศไปอยู่ที่เปอร์เซียนะครับแต่เฮสเตอร์ได้ให้ความสำคัญกับคนอิสราเอลในเปอร์เซียและยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อพวกเขาโดยกล่าวว่าฉันจะเข้าเฝ้าพระราชาแม้ว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายถ้าฉันพินาศฉันก็พินาศุณรู้ฟังครับเธอสามารถอยู่เงียบเียบก็ได้เพราะพระราชาผู้เป็นพระสวามีนั้น ไม่รู้ว่าเธอเป็นชาวยิวแต่เธอเลือกที่จะไม่เพิกเฉยต่อคำร้องขอความช่วยเหลือจากญาติของเธอเธอทำการด้วยความกล้าหาญเพื่อเปิดเผยแผนการอันชั่วร้ายที่จะทำลายล้างชาวยิวคุณรู้ฟังครับเราอาจจะไม่สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกับแมรี่แมกดา์หรือพระนางเอสเธอร์ได้แต่ขอให้เราเลือกที่จะมองเห็นความเดือดร้อนของผู้อื่นและใช้สิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้เพื่อ ช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นและสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณูฟังทุกขั้นลองใช้เวลาคิดและใครคลครวญดูว่าคุณได้ใช้สิ่งที่มีอยู่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอย่างไรบ้างและคุณสามารถช่วยเหลือผู้ที่อาจไม่ได้อาศัยอยู่ใกล้คุณได้อย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจําวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าค่ะขอทรงโปรดประทานสติปัญญาและความกล้าหาให้แก่ข้าพระองค์เพื่อจะรับใช้ผู้ที่กำลังต้องการความช่วยเหลือและกำลังประสบความทุกข์ยากลำบากจึงอธิษฐานทูลขอพึ่งพาในพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมาอยัางสมนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จะเป็นจดหมายหรือไปสินิบัตนะครับจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามหปนฝหัวหมากกรุงเทพ1นึ่งผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ w w w t h a i .odb.org และสามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข02 718 51 66-7และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังของพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ พระเจ้าให้มาเราคงไม่รู้ว่ามีเวลาที่เหลือเท่าไหร่วันนี้ทั้งร่างกายจิตใจฉันมอบทั้งหมดไว้ให้กับพระองค์แบกกังเขนมันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ที่พระองค์มอบไว้ให้เราพรุ่นี้ร้อนหรือจะเนบนาวทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกายบาปบันทัด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ที่เคยท้องลืมที่ผ่านผ้นน้อมตัวก้าวไปจะรับใจด้วยใจทำตามรค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งไหญเรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นใจเพื่อจะรับรางวัลของเราบกัน a ค่ ไม่เคยง่ายได้มันคืองานยิ่งใหญ่ที่พระองค์มอบไว้ให้เราพรุ่งนี้ร้อนหรือจะเหน็บหนาวทุกเรื่องราวยังมี ด้วยใจทำตามพระองใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นใจเพื่อจะรับเรือง